จากมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ให้เป็นประธานในพิธีมอบสิ่งของพระราชทานราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจากอัคคีภัยจำนวน 2 ครัวเรือน
กับผมนายไพฑูรย์ วงศ์วีรกูลนายอำเภอสองพี่น้อง และราษฎรผู้ประสบอัคคีภัย
หันหน้าครับ
นะคะ 1 2 3ค่ะ โอเคค่ะเรียบร้อยค่ะ
อ้าวเราฝึกด้วยอ่ะ
ครับให้ไวให้ไวหนักหนัก
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์
หันหน้ามาหากล้องครับหันหน้า
ขึ้นมาเลยครับ ครับเห็นไม่เห็นแยกครับ กล้องครับดูกล้อง